คือพูดถึงเกมเหลือเกินเนี่ย
อืม
ทุกครั้งที่แบบ เข้าใจปะแบบมาถ่ายรายการอ่ะก็จะเจอแต่แบบอะไรที่แปลกๆอ่ะ
อืม นี่มันได้ความรู้จริงเว้ยคือ มันไปทดลองแบบอะไรแบบว่ามันชัดเจนมากอะไม่ได้
เออแต่
พอคิดไอ้ที่แรกที่แรกคิดรูปแบบรายการอะ
เออ
ที่แรกก็คิดครับคงจะทำอะไรขำๆมันทำอะไรทำอะไรไม่จริงหรอก
เออ
<coughs> อะไรเงี้ย
โอ้ God bless you
เออ
ไม่แต่ว่าคือไอ้ที่แปลกเนี่ยคือเมื่อกี้ที่อ่านสคริปต์อะ
อืม
ที่บอกว่าเฮ้ยรู้เปล่า มันมีแบบอะไรนะแก้บนอะ
อืม
แก้บนแบบโคโยตี้อะ
เออ
คือโคโยตี้คือยังไงอะ
ไปเอามาจากไหนวะว่าเออศาลที่เราไปบนเนี่ยเขาต้องการโคโยตี้
เออ ไม่ไม่แต่พูดถึงการแก้บนเนี่ยคือการที่เราไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรสักอย่างใช่ไหม
อืม อืม
ว่าถ้าเราได้อย่างนี้เราจะเอาอันนี้มา ทดแทนให้เอามาถวายให้เอามาทำให้อย่างอย่างถวายหัวหมู
อืม อืม
เออหรือว่าลำแก้บนใช่ไหมเพื่อเป็นการแบบ
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรนะแบบคล้ายๆ เออแสดงความเคารพหรือว่าแบบทดแทนบุญคุณให้อะไรเงี้ย
อ่า อืม
แต่ว่าไอ้นี่ก็เป็นโคโยตี้คือโคโยตี้เนี่ยรู้สึกว่ามันมันมันจะมีแค่สำนักเดียวใช่ไหมฮะ หรือเปล่าถ้าถ้าใช่เนี่ยกล้องช่วยพยักหน้าฮะ
เงียบเงียบ
ถูกต้องครับแหมเห็นไหมมีสำนักเดียวคือเขาไปเช็คมาแล้ว
เอาเหรอ
แต่ว่าไอ้ที่กำลังฮิตมากๆเนี่ยก็คือ อะไรนะที่เวลาไปเมืองทองอ่ะ
เอ้ยแต่ของทอมมันมีนี่เว้ยม้าม้าลาย
เออ ม้าลายอ่ะเออ
มัน ไอไอความรู้สึกเนี้ยนะคิดว่าแม่งแบบไอ คือ มันน่าจะเป็นแบบวางม้าลายไว้แค่สองตัว
เออ
แต่คนที่ไปบอกเนี่ยก็คงจะแบบว่าเป็นม้าลายคิดได้ไงว่าเป็นม้าลายแล้วเพราะเหตุผลอะไรถึงต้องเป็นม้าลายแล้วแล้วดันไปเจอคนที่เขาอาจจะไม่มีความคิดของตัวเองหรือเขาอาจจะเออเห็นม้าลายไว้
เออเออ เออ เออเออ สงสัยมันได้ผลเขาถึงมาบนเอ้ยมาแก้บน
อืม เออ
เออเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าแก้บนคือ ต้องอยู่ในเงื่อนไขว่าสิ่งที่ขอไปมันสำเร็จผลใช่ไหมเขาถึงจะมาแก้บน
เออ
แล้วไอ้ม้าลายเนี่ยไอ้ตอนที่มันมาตั้งกันแต่ทีแรกอ่ะมันคงหมายว่าคงได้ผลแหละเขาก็เลยมาแก้บนด้วยการเอาม้าลายมาวางแล้วคนอื่นที่ผ่านไปเห็นก็คงเห็นว่าเฮ้ยมันได้ผลนี่หว่างั้นกูเอาม้าลายกูขอกูไปบนโดยการบอกว่าสัญญาว่าจะเอาม้าลายมาให้ด้วยดีกว่า
อืม อืม อืม
อย่างนี้เปล่าวะ
แล้วเออแล้วพอนานไปม้าลายแม่งแบบเยอะขึ้นอ่ะคือตรงละแวกนั้น
เออใช่แล้วหลากหลายศาลด้วยนะ
เออ
บางที่เป็นช้างไก่
อืม อืม
เออยีราฟป่ะใช่ยีราฟ
มี
เออยีราฟก็มี
ด้วยแล้วก็ม้าลาย
เออแต่ตรงเมืองทองอ่ะม้าลายมันเยอะมาก
ม้าลายแบบ
เยอะมาก
ละลานตาเลยอ่ะ
เชื่อไหมว่าอีกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวว่า เอ่อพวกไปจัดคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยไม่ได้จัดหรอก
อืม คือไม่มีที่จัด
เออม้าลายนี่ถึงสตูอิมแพคถึงหน้าประตูอิมแพคแน่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันกินพื้นที่ไปเยอะมากเลยนะ
อืม เอางี้ดีกว่า
นะ
คือคิดได้เลยว่าคนไทยอะเชื่อเรื่องแบบเนี้ย
อืม อืม
บางทีไม่หาเหตุผลด้วยหรือแม้เขาอาจจะมีเหตุผล
เออ
ถ้าสมมุติว่า เราตั้งศาลเลยสักศาลหนึ่งนะตั้งศาลไว้อะแบบ
เออ
ไม่ต้อง เอ้ยเดี๋ยว
อะไร หยิบของใกล้ตัว
เมื่อไปงานไปเออไปปาเป้ามา
เออ
เออ
<laughs> นี่ไปปาเป้ามา
เออปาโป่งมา
นี่อุตส่าห์ปาเป้ามาด้วย
เออถ้าสมมุติว่าเราตั้งศาลไว้ศาลหนึ่ง แล้วเราไปวางหมีแพนด้าไว้เนี่ย
อืม
คิดว่าจะมีใคร มาวางต่อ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 เหมือนม้าลายที่เมืองทอง
คิดว่าจะมีไหมอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนศาลเนี่ยคือเราตั้งกันขึ้นมาเองเลยฮะ
ตั้งมาเองเม้งมาเอง
เมคมาเองเลย
อืม
แล้วก็เอาหมีแพนด้าไปตั้ง
อืม
คล้ายๆว่ามีคนมาแก้บนด้วยเอาหมีแพนด้ามา
อืม
เออน่าสนว่ะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
เออ
คือคนไทยแบบ จะ แก้บนหรือว่า บนโดยการใช้แพนด้าตามเทรนด์ที่เราเป็นคนเซตไว้หรือเปล่าหรือว่าเป็นคนตั้งเทรนด์นี้ขึ้นหรือเปล่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะเพราะว่าคือโอเคถ้าม้าลายเนี่ย
อืม อ่า อืม อืม อืม
เมืองไทยแม่งไม่มีม้าลายมาตั้งแต่สมัยโน้นสมัยนี้แล้วใช่ไหมยีราฟกว่าจะมานี่ผมมั่นใจว่านานโขแล้วอะกว่าจะมาเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าไปตั้งตามศาลที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยาหรือว่าเจ้าพ่อนั่นเจ้าพ่อนี่มันก็มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อืม อืม ถูกต้อง อืม
เออนะฮะเพราะฉะนั้นหมีแพนด้าน่าสนว่ะ อินเทรนด์ด้วย
แล้ว แล้วถ้ามีคนแล้วถ้ามีคนวางจริงๆนี่คงแปลกมากเลย
เออ เออก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองดูดีกว่าครับ
ไปบอกทีมงานเลยตอน
ว่าถ้าเราตั้งเทรนด์อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยคนมันจะทำตามหรือเปล่าเออ
ไป
น่าสนใจเอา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 โอเคเลยเดี๋ยวเราจะลองพิสูจน์ลองทดสอบมาดูนะฮะแล้วถึงในที่สุดสิ่งสำคัญที่คุณต้องทำนั่งอยู่บ้านคืนวันพฤหัสห้าทุ่มสี่สิบไม่ต้องไปไหนคำตอบจะมาหาคุณเองกับรายการเกมเหลือเกินนะครับแล้วเจอกันพฤหัสนี้
หาเลยครับ ครับผม
ชูบุชูบุ love you อ่ะเอาหมีมาให้เขาดีกว่าพี่
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นมีนูไหมเห็นมี
เห็นมีนูไหมเห็นมีนูไหมเห็นมีนูมานูไหมตัวมันไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ถึงเห็นมี